นิชาเอ้ย นิชา อู้ นิชาเอ้ย นิชาเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นิชาเอ้ย กินข้าวไปลูกปะ นิชา อึบ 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 อู้ นิชา นิชา นิชาเอ้ย จุก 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 อู้ จุก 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 Good morning. Good morning. Good morning. ฝันว่าอะไรลูก หึ หนูฝันว่าอะไร นิชา นิชาเอ้ย กินข้าว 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 กินข้าวไปลูกปะ